สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Enterprise IT Talk ครับ
รายการที่แนะนำนวัตกรรมเกี่ยวกับ IT เพื่อพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจค่ะ เราทั้งสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับผู้ที่มีความรู้ทางด้าน IT ค่ะ รวมถึงผู้บริหารที่นำความรู้ทางด้าน IT นั้น มาใช้ในการพัฒนาธุรกิจของเขาสู่การเป็นผู้นำค่ะ
เริ่มต้น 15 พฤษภาคมนี้ เจอกันนะ